ชีวิตทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ยอมมีเหตุมีปัจจัยเป็นตัวสักนามาและก็มีเหตุมีปัจจัยที่เหตให้ชีวิตเรานั่นมีความแตกต่างกันไปบ่าว่าจะเป็นชีวิตของคนหรือสัตว์ถ้าหากว่าเฮ้บาบ่ได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักของชีวิตเพราะลศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมา รือเหตุการณ์ต่างๆของชีวิตเฮาอาจจะคิดตำค้อยหน่อยใจในวาสนาหรือตำค้อยหน่อยใจในชีวิตท,ที่กำลังเป็นอยู่อิงตาหลักของพระพุทธศาสนาแล้วชิงเทียนห้ชีวิตของสัตว์โลกมีความแตกต่างกันนั่นเป็นขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละบุคคลที่ไรทาเอาไว้ในช่วงเวลาไรนึ่ง ของสีวิตที่ผ่านมาหรือในอดีตศาสตร์เหตุการณ์ที่ไร่เกิดขึ้นกับสีวิตของเฮามันเป็นสากเป็นตอนเปรียบเสมือนสากหรือตอนของละครที่เราบรรดานักแสดงที่แหละแสดงอยู่ทั้งเวทีะละครโดยที่มีอีกคนคนหนึ่งเป็นผูกกำกับ แต่ในที่นี้เหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮามันคือนครชีวิตจริงซึ่งมีกรรมคือการกระทําเป็นผูก้กับหรือเป็นผูบ้บรรซาในแต่ละศาสตร์แต่ละตอนของนครชีวิตของแต่ละคนยอมมีความแตกต่างกันไปเฮ้าทุกคนเกิดขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการมาใส่กรำเกา่า ที่เห้าไห้เคยทำมาไววแลมาก็ทำกรรมอันใหม่เพิ่มขึ้นอีกตาบไลที่เห้าย่างบวท่านในบรรลุเป็นภาริยบุคคลพวกเขาก็ต้องไล่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปกลับมาใส่กรรมอยู่เซนนี้จนกลัวจะได้เข้าถึงสรงความเป็นภารหันดังนั้น เหตุการณ์ต่างๆที่ไร่เกิดขึ้นกับสวิตของเฮาย่อมมีเหตุมีปัจจัยสักนำมาโดยอาศัยกำลังของบุญบาปหรือความดีกุศสวเป็นผู้กำกับสักนำมาหลังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเหล็กกาวเป็นพุทธพนทธกาเอาไว้ว่า,วากัมโมนาวัตติโลกโก ซึ่งมีความ,มวายว่าซัดโลกยอมเป็นไปตามกรรมเฮ้าบวสมาผู้ไรว,วา่าให้ชีวิตที่ผ่านมาของเฮ้าได้กระทบกรรมสิ่งไรเอาไว้กรรมเก่าเป็นสิ่งทีบวสมาภแก้ไขไล่แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั่นเฮาต้องได้พัฒนากรรมใหม่ของเข้าให้ดีขึ้นเท่าทีจะกระทาได กับเก่าเป็นผลห,หายเฮามีควบเป็นอยู่ในปัจจุบันได้กรรมใหม่ที่เฮากําลังกระทําอยู่ในชีวิตปัจจุบับนก็ยอมเป็นผลที่จะส่งให้เกิดเสี่ยงต่างๆกับชีวิตของเขาในอนาคตเช่นกันจะดีหรือสัวแมนขึ้นอยู่กับการกระทําของเขารังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหลเก่าเป็นพุทธบุตรคาถาอวัยวะ กัรมสตัติวิภัสสติญาติาทางทีนับปณิตาตายะซึ่งมีความหมายว่ากรรมเป็นสิ่งจำแนกสัโลกให้แตกต่างกันไปพระพุทธศาสนาหลายสอนเอาไว้ว่าการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นับว่าเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแต่ถึงจะยากประนันก็าตาม แต่พวกเข้าทั้งหลายก็ไหลามาเดวซึ่งความเป็นมนุษย์ดังนั้นจิงนาบาพวกเข้าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในจำนวนสิ่งที่มีชีวิตแต่ร้ายล่าสนิทที่มีอยู่ในโลกแต่บางครั้งในการที่เข้าไหลามาซึ่งความเป็นมนุษย์อยู่นี่ยังมีอีกบางคน ซ้ำเกิดคพามบรพอใจในสิ่งที่ไหลามาหรือกำลังเป็นอยู่บรพอใจในชีวิตบรพอใจในนาทีการงานทานยดืดว่าในขณะทีทานทั้งหลายกำลังบรพอใจกับชีวิตของตนเองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ยังไม่อีกหลายๆคนที่อยากมีชีวิตคือกับทาะ